สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Music Operation Room นะฮะ คลิปนี้อยากผมอยากจะแนะนำปลั๊กอิน delay นะฮะสักตัวหนึ่งเอาไว้ให้ใช้งานกันนะครับ ก่อนอื่นนะแต่ผมยังไม่บอกนะครับว่าปลั๊กอินตัวนั้นมันคืออะไรนะฮะเดี๋ยวลองฟังกันก่อนว่าปลั๊กอิน delay ที่ผมใช้ในกีตาร์โซโล่ตัวนี้เสียงมันดีไหมถ้ามันดีเดี๋ยวผมจะเฉลยถ้าชอบนะฮะผมจะมาบอกว่าผมใช้ delay ของยี่ห้ออะไรนะครับแต่ถ้าไม่ดีปล่อยผ่านเลยก็ได้นะฮะลองฟังดูนะฮะที่กีตาร์โซโล่นะครับ โอเค โอเคฮะสำหรับผมผมว่าผมชอบนะฮะ delay สไตล์แบบนี้กับกีตาร์โซโล่มันทำให้กีตาร์มันฟังดูมีเสน่ห์นะครับมาเรามาดูกันนะฮะปลั๊กอินตัวที่ผมใช้นะฮะ delay ตัวนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับก็คือปลั๊กอินสต็อกของ Cubase เองนะฮะ นี่ฮะ Cubase เอง Cubase สิบเนี่ยจริงๆแล้วมันมีปลั๊กอินที่มีคุณภาพดีๆหลายตัวนะครับรวมถึง Reverb นะฮะ Reverb ในเพลงนี้ส่วนใหญ่ผมก็ใช้ Reverb ของ Cubase นะครับถ้าพารามิเตอร์ ต่างๆที่ผมปรับไว้กับกีตาร์โซโล่เนี่ย ก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ใช้วิธีการ ใส่เข้าไปโดยการ send นะฮะโดยการ send เข้าไปนะฮะ send เข้าไปที่ Stereo Delay ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้ว Stereo Delay ตัวนี้มันถูกใช้งานกับ Instrument ที่เป็นเครื่องโซโล่หลายชิ้นนะฮะผมใช้มันแคน แคนก็ใช้นะฮะออร์แกน ออร์แกนไม่ใช้ใช้อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ string string ก็ใช้มันเหมือนกัน แล้วก็เสียงร้องนะฮะใช้กับเสียงร้องด้วยนะฮะนิดหน่อยมากน้อยก็คือออยู่ที่เรา send ตามความเหมาะสมของเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นนั้นๆนะครับโอเคพารามิเตอร์ก็ปรับตามนี้เลยนะฮะ ผมก็ปรับตามนี้ลองฟังอีกทีหนึ่งนะครับ อืมเห็นไหมฮะ มัน ผมว่ามันมันได้เสน่ห์ของกีตาร์นะครับเดี๋ยวลองดูช่วงกีตาร์โซโล่ตอนท้ายๆนะฮะอย่างบ้าคลั่งของมันนะฮะ โอเค มันบางคนอาจจะบอกถ้าสงสัยว่าเอ้ยกีตาร์มันดีอยู่แล้วหรือเปล่านะฮะไอไอ delay ตัวนี้มันจะไปดียังไง เดี๋ยวผมจะลอง ปิดบายพาสมันแล้วเราฟังเสียงกีตาร์ดูนะครับ ว่ามันเหมือนกับเมื่อกี้นี้หรือเปล่านะฮะลองฟังดูนะครับ ปิด delay ก่อนนะฮะ อ่ะ มันก็ ชัดเจนแต่ว่ามันมัน สำหรับผมผมว่ามันยังไม่ไม่ได้อารมณ์ delay เนี่ยมันช่วยให้เครื่องดนตรีของเราเนี่ยฟังดูมีอารมณ์มากขึ้น เดี๋ยวลองฟังอีกทีนะฮะ แบบเปิด delay ดูนะฮะ โอเค มันอาจจะไม่ได้สะท้อนแบบนี้ถ้าเรายังไม่ คัด character ของกีตาร์หรือความถี่ที่มันบดบังกันอยู่ในเพลงเนี่ย แบบขาดออกจากกันนะฮะหรือความหรือยังไม่คัดกีตาร์ให้มันใสหรือว่า สะอาดมากพอนะฮะเสียง delay เนี่ยมันก็จะสะท้อนเอาไอเสียงที่ไม่ดีพวกนั้นน่ะ กลับมาให้เราได้ยินนะฮะแล้วมันก็จะไปทำให้รกอยู่ในเพลงเหมือนกันเดี๋ยวผมจะลอง bypass effect ที่ผมคัดรวมถึง Eq ให้กล่องกีตาร์ก่อนนะฮะแล้วลองฟังดูว่า เมื่อมันอยู่กับ delay แล้วเสียงมันได้แบบไหนนะฮะลองฟังดูนะครับตอนนี้บายพาสหมดแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็มี delay แต่ว่าแทนที่มันจะมันจะเพาะสว่างมันกับมันกับว่า delay เนี่ยมันไปบังชาวบ้านเขาหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราลองอลองเปิด Eq นะฮะก็คือค่า Eq ผมก็คัดไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ compressor compressor นี่ก็เลือกใช้ ซี แอล เอ เอ สาม เอ นะครับเพราะว่า มันมี character บางอย่างที่ผมชอบมันอยู่นะฮะลองฟังดูนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปใช้ดูสำหรับคนที่มองหาปลั๊กอิน delay มาใช้นะครับ มันเป็นปัญหานะฮะสำหรับผมเนี่ยถ้ามันไม่มีเข็มทิศหรือว่าคนที่คอยบอกจริงๆนะฮะว่า ลองใช้ปลั๊กอินตัวนี้สินู่นนั่นสิดีนะฮะเพราะว่าเราก็จะหลงทางแล้วก็เสียเวลาไปกับการหาปลั๊กอินมาใช้งานนะฮะอย่างผมสมัยก่อนนี้ก็คือ มี เฉพาะปลั๊กอินเนี่ยเยอะเลยหลายกิกมี ใครใช้แบบไหนดีก็ไปหาโหลดมาใช้บ้างนะฮะซื้อมาใช้บ้าง แล้วมันก็ไม่ได้ดีสักอย่างจริงๆแล้วเราควรจะทำความเข้าใจกับเครื่องมือแล้วก็ ให้ความสำคัญกับ อี คิว balance เพลงคอมเพรสเซอร์ ก่อนให้มันดีส่วน delay เนี่ย ถ้ามันหาซื้อมาใช้ไม่ได้จริงๆก็ใช้ในสต็อกของของโปรแกรมทำเพลงของเราเนี่ยแหละฮะดีหมดดีหมดทุกตัวนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะฮะสำหรับ อาจจะไม่ค่อยได้สาระอะไรมากมายนะครับแต่ว่าอยากแชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟังนะฮะโอเคขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะฮะ